อ่าข้อขอกล่าวที่ ฮานามิครับผม ก็ตอนนี้เราอยู่ใน เราอยู่ในยูทูบเช่นเคยแต่เพิ่มเติมคือตอนนี้เราอ่ะมีประเด็นใหญ่แล้วเว้ย คือมีมีคนไปก๊อปคลิปน้องเขาเว้ย เออ มีคนไปคลิป มีคนไป ไปก๊อปคลิปน้องเขาเว้ยก็คือน้องคนนี้ชื่อว่ากีวี เดวี่เนเนมิเมนี่เจฟ โอเคคือคนจีนอ่ะเขาก็มาบอกให้เว้ยแล้วเราอ่ะ คือเราก็ตกใจมากเลยเว้ยเพราะว่า คือปรากฏว่าพอเราไปดูดีๆเออคลิปน้องเขาจริงนะเพราะว่าผมอะเคย เคยเห็นน้องน้องเขาคลิปอยู่ นี่ไงคลิปน้องเขานี่ไง เดี๋ยวลืมกดติดตามน้องเขา <laughs> เดี๋ยวผมอ่านชื่อน้องเขาผิดน้องชื่อว่าวินนี่ ขอโทษครับผม <laughs> โอเคครับผมก็คือมันมีประเด็นเกี่ยวกับ คือไม่มีคนไปก๊อปคลิปคนดังเขาเยอะมากเลยเว้ย คุณกินคือด่ายาวมากค่ะ แกอย่าหาว่าผมไม่ด่านะแต่แดนไปละหนึ่ง <laughs> รู้สึกดีที่ได้เป็น หัวหน้าใหญ่ แค่ช่วยกันเฉยๆแค่ช่วยกัน ช่วยกัน อย่างไร อย่างไรสักพักก็โดนแบนอยู่แหละ สักพักโดนแบนอยู่แหละ โดน โดนโดนแบนออก ออกจาก ยูทูบ แน่ โอเคผมจะด่าผมจะมาอ่านของเขานะ คลิปหนูอยากก๊อปจิ คลิปกูจ้ะน้อง น้องยังเด็กอยู่นะอย่า อย่าพูดแบบนี้เดี๋ยวก็โดนแบนหรอก มึงอะโดนแบน กูกดหนึ่งไปอะกดกดผิดเมื่อกี้โดนรายงานหนึ่ง รายงานว่าอะไรดี ไม่มันแรงน่าเกลียดไม่ไม่รู้ ผมยังไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับ ละเมิด การล่วงละเมิดหรือ หรือการกลั่นแกล้ง อืม ส่งเสริมการก่อการร้าย สแปมหรือทำให้เข้าใจผิด ละเมิดสิทธิ์ของคนอื่น อ่ะผมผมผมกลาง หาด้านลิขสิทธิ์ หาด้านส่วนตัวมาหาด้านการสินค้าไม่ใช่มั้ง อ่ะเดี๋ยวผมค่อยค่อยพี่อย่างแล้วโอเค อ่ะอ่ะเดี๋ยวกฎของ YouTube คือห้ามพูดคำหยาบนะคะ ถูกต้อง ก็เรื่องของกู มึงมันก๊อปโง่ปัญญาไม่มี ทำวันแรกโดนด่าเลย ถ้ามึงหยุดกูก็หยุดไอ้ควาย คุณกินเอาละคุณกินเอาละคุณกินเอาละ เพราะว่ากูทำ ทำเองไม่มีจริง ไอ้โง่มึงจะหยุดไม่ไม่หยุดวะพ่อแม่ไม่สั่งสอน แล้วมึงเป็นใครเกี่ยวอะไร คือคือด้วยความที่ว่าผมเป็นพันธมิตรกับน้อง คือผมจะไม่เห็นน้องน้องคนนี้เขาเคยเป็น
ช่วย
เขาอยู่ในกลุ่มเดียวผมปะไม่รู้อะ ผมก็จำคนในกลุ่มไม่ได้ละ แต่จำได้แค่ว่าคุณกินอยู่แล้วอยู่ในนั้นด้วย จ้าขนมคุณกินอยู่ แล้วก็เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเอาต่อต่อ มึงนั่นแหละเกี่ยวอะไรมึง มึงไปเสือกหาวีนี่เพื่อ แล้วมึงจะปกป้องอีเด็กเวรนี่ทำไม ฮะ ด่าหนูว่าเด็กเวรเหรอ ตายแล้วน้อง กูด่าแรงกว่านี้ได้แล้วจริงๆอ่ะ เดี๋ยวสิ ตาคนก็ <laughs> ขอโทษ ตาคนก็ไม่ได้ด่าไม่ได้ด่าเธอขอโทษ ไม่ได้ด่าเธอขอโทษ พอดีเขียนต่อไง พอดีมันเขียนต่อกันไงพอดีเขียนต่อจากเธอน่ะพอดีเขียนต่อจากเธอนิดนึง ไม่นิดนึงหรอกเยอะเลย ต่อจากเธอน่ะ <laughs> ต่อจากเธอ โทษด้วย ขอโทษด้วย สงสารเขาขอโทษ โอเคโอเคเอามาใหม่ โอเคนะก็คือมีคนด่าเว้ย อ่ะด่าเป็นกลมเลย คือคือผมกำลัง ผมวาดรูปอยู่ดีเว้ยแล้วทีนี้มันมีคนมาด่าแล้วคือลงคุณลง คุณกินลงคลิปพอดีไง ผมก็เลยมาดูโอ้โหตายบานปลายแล้วทีนี้ ดูดูน้องชายกูก็มา พวกน้องกูก็มาว่ะโอ้ แต่เสียดายที่ซี่น้องชายมันไม่มาเนาะมันจะได้ช่วยกันด่าซะหน่อยโอ้ย ไหนก็ไม่ไปทำละโอ้ เออเดี๋ยว อ่ะ โกกดไม่ให้ โอเค ด่ามันเลยค่ะ ด่าให้สะ สะใจเลยไป ไม่มีคำด่า หน้าตีน เตรียมมาคนกิน โอเคโอเค โอเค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  คือตอนนี้ยาวยาวบานปลายเลยเว้ย ดูดิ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  เดี๋ยวก็ต่อละ ถ้าคนนี้สีได้จริง ถ้าคนนี้สีได้จริง เดี๋ยว เดี๋ยวคนนี้ อาส้นตีนไปเลยดีกว่า หน้าส้นตีนสุด หน้าส้นตีนมีอะไรมาก เมตา เมตาอะไร เมตาอะไรมาก โอเคแล้วก็ ก็คือตอนนี้มันด่ากันแบบยาวไปเลยดูดิ คุณจีนมาช่วยด้วย มึงพอเหอะ วัด กูไม่พอจนกว่ามึงจะยอมยอมรับ ว่ามึงก๊อป ให้ copycat ให้ copycat โอเคแค่นี้ ก็คือมันมีคนด่าเราไปเว้ย
วยตอบหน่อยได้ไหม ให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอ
การที่เราแล้วมีคนเสือกไปติดตามโอ้ นั่น
พี่ไม่มีลุยวิตตอง
ไหนสิ ใครแจ้งตำรวจได้บ้าง คือมันยาวบานปลายจนเกินไปไงทุกคน อย่างน้องที่ว่ากรอ่ะเขามีเขามี เขามีแบบไอ้นี่ทุกคนคือคดีติดตัว ทุกคนรู้จักที่ว่ากรกันไหมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งลิงก์ช่องเขาไปแล้วกันนะ เพราะว่ามันเป็นการเสื่อมเสียอย่างแรง ผมพูดเลยอย่างแรงเน้นพันบวกเน้นพันกูไม่สนโอเค ขอจะพูดคำหยาบคุณสี่ปะ ยิ่งมันมันมันแต่ไกลเลย ใครได้ดาวน์โหลดได้บ้าง มีใครได้ดาวน์โหลดได้บ้าง อันนี้ผมไม่พูดเลยนะที่แจ้งตำรวจจริงๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะได้เหมือน หน้าไม่อายเหมือนที่ว่ากรเลย หน้าไม่อายเหมือนที่ว่ากร ที่ว่ากร ที่ว่ากรเลย หน้าไม่อายเหมือนที่ว่ากรเลย เออถ้าถ้าถ้าใครที่เป็นผู้เล่น Roblox คนไทยเนี่ยคือจะรู้จักที่ว่ากรเนาะ
ช่วย
คือน้องเขามีเอกลักษณ์อย่างเนี้ยก็คือ น้องเขาไม่นี่เว้ยน้องเขาจะแบบไม่นี่ น้องเขามีคดีตัวแล้วเว้ย เป็นคดีที่ทุกคนน่ารู้จักกันนะ เนี่ยค่ะว่าเจ้าของช่องไม่ยอมนะ คือวันทั้งมวลวันเนี้ยคือด่ายาวแน่ ด่ากันเราเลย มีใครจะตำรวจได้บ้าง น่าไม่อ่านที่ว่าก่อน ผมว่าผมน่าจะรายงานครูแล้ว รายงานครูไปก่อนช่วยช่วยกันรายงานไปนะคน คือเดี๋ยวผมส่งส่งเข้าไปให้ทุกคนได้ด่ากันให้ระหำเลยนะ อาสังเกตกับน้องวินนี่นะ น้องวินนี่เขามีแมวตรงนี้ใช่ไหมนี่ใช่เลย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  อาจารย์คนก๊อฟ นี่ไงอาจารย์คนก๊อฟ ถ้าสังเกตดีนี่นี่มัน นี่มันแมวน้องชัด น้องชื่อวินนี่นะ ทำไมคะผมชอบชื่อชื่อน้องวะ กดอันหนึ่งไม่มีใครไม่มีใครสนใจออกไป แต่เขาไม่มีใครก๊อปคลิปผมหรอกเพราะว่าผมหนึ่งอะ
ช่วย
ถ้าคนก๊อปคลิปผมผม อ๋อผมยังบอกซาวแกผมผมอย่างนึงคือ ถ้าใครก๊อป ตำรวจ ถ้าใครด่า ใครด่าโดนแบนโอเค แต่ว่ากันนะบ๊ายบายนี่ ถ้าคนไปก่อนทุกคนบ๊ายบาย